สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูในวิชาภาษาไทย เรื่องเรียงคำได้ความ ไม่ต้องงงไปนะคะ เรียงคำได้ความ อีกความหมายหนึ่งที่เราคุ้นเคยก็คือ เรียงคำใหม่ให้ได้ประโยคที่ถูกต้อง หรือให้ได้ประโยคที่สมบูรณ์นั่นเอง เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆลองทำกันดู แล้วจะมีเฉลยให้ด้วย พร้อมหรือยังคะ สัญญากันก่อนว่าจะต้องตั้งใจนะคะ แล้วก็ช่วยคุณครูคิดไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อแรกนะคะ เขากำหนดคำมาให้รวมกัน ผึ้ง ฝูง อาศัย เป็น อยู่ เรามาเรียงคำใหม่กันนะคะ จะได้ผึ้งอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง ผึ้งเขาเป็นสัตว์นำมาเป็นประธานในประโยคนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ นม ด้วย สัตว์ ฮิปโป เลี้ยง เป็น ลูก เรียงคำใหม่จะได้ ฮิปโปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นยังไงคะ ฮิปโปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ต่อไปค่ะ ข้อที่3 ไปซื้อ ที่ แม่ ตลาด วันนี้ ส้มเขียวหวาน เรียงคำใหม่ค่ะเด็กๆ วันนี้แม่ไปซื้อส้มเขียวหวานที่ตลาด ต่อไป ข้อที่4 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เลี้ยง ซื้อ มา ปลาทอง ตะวัน เรียงคำใหม่ ก็คือ ตะวันซื้อ ปลาทองมาเลี้ยง ตะวันเป็นชื่อคนนะคะ เวลาเด็กๆจะเรียงประโยคให้เด็กๆสังเกตที่คนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานการณ์ที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ ต่อไปเด็กๆไปทำใบงานกันนะคะ ตั้งใจดูแล้วก็สังเกตดีๆ อย่าลืมตรวจสอบคำถูกคำผิดก่อนนะคะเด็กๆ ไปทำใบงานกันเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย